เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรเล่นๆนะคะ เราควรจะจริงจังกับมันนิดหนึ่ง
ควรจะจริงจังกับมันนิดหนึ่ง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเมย์แอร์อวบกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ topic ที่เราจะมา discuss กันก็คือการทำเรซูเม่หรือ CV ยังไงให้มัดใจกรรมการนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เริ่มเขียนนะคะ หรือว่ามีplan ที่จะเขียนเนี่ยก็ดีเลย จะได้จับต้นชนปลายถูกนะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลากับการเขียนนะคะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยที่ได้มี CV หรือเรซูเม่ที่ร่างไว้อยู่แล้วนะคะ เรามาเช็คเป็น point ๆกันนะคะว่าเรซูเม่ของคุณเนี่ยควรจะปรับแต่งยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้มันกระชับแล้วก็ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในสำหรับการสมัครสายงาน hospitality service นะคะ หรือว่า air hostess cabin crew นั่นเองค่ะ ขอเป็นรวบรัดตัดตอนนะคะ จบที่นี่ที่เดียวค่ะนะคะเรซูเม่นี้นะคะเมย์ไม่ได้มีpaper print ออกมานะคะ หาไม่เจอเมย์ก็เลยเอามาให้ดูกันแบบนี้แล้วกันนะ อันนี้เป็นเรซูเม่ที่เมย์เนี่ยเขียนตั้งแต่ตอน apply ที่คูเวตนะคะ เรามาดูกันเลย อันแรกนะคะ อันนี้เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลเต็มของเรานะคะแล้วก็ถ้ามี applicant ID อย่างเช่นกาตาร์เนี่ย ถ้าเกิดมันได้แล้วเขาก็จะให้ applicant ID มาเราก็ใส่เข้าไป ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะ ส่วนรูปนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ คือควรใช้รูปที่เป็นแบบ business หรือว่า professional นะคะ แล้วเราก็หน้าตาดูดีนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ย อย่างที่บอกนะคะ เรซูเม่ที่เป็นได้มากกว่าเรซูเม่ก็คือเป็น representative ที่ดีของเรานะคะ เขาก็จะดูแต่หน้าเราตอนที่เขาคัด อาจจะคัดอีกทีหนึ่ง final อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ควรที่จะไปถ่ายแล้วก็ให้มันดูดีระดับหนึ่งนะคะ บอกให้ร้านเนี่ย retouch นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ต้องมากขนาดที่แบบดูเปรียบเทียบกับตัวจริงแล้ว เขาจะตกใจนะคะจะสังเกตว่าเรซูเม่ของเมย์เนี่ย จะมีแค่หน้าเดียวนะคะ คือจะให้ดูก่อนว่า ก็คือทั้งหมดเนี่ยมีแค่หน้าเดียวจริงๆนะคะ ใน section แรกนะคะ เราสามารถเป็น section ที่จำเป็นนะคะ ก็คือเขียนสิ่งที่สำคัญทุกอย่างของเราไป เป็นโปรไฟล์ของเรา คือมี address email contact นะคะอีเมลเนี่ย เวลาใส่นะคะ ไม่ควรใส่เป็นอีเมลที่แบบเล่นๆน่ะ เช่นเมย์มีอยู่อีเมลหนึ่งตอนเด็กๆ คือแบบ butterbeer อย่างเงี้ย @hotmail.com มันไม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้คือเรามาสมัครงานนะคะ grew up so let's put some professional email. Maybe it can be your first name or last name or abbreviation of your first and last name, okay? มันไม่ควรที่จะเป็นแบบ <laughs> ก๊อกก๋อยอีเมลนะคะ ไม่โอเค ถ้ามี TOEIC score เขา is not required but ถ้าเกิด you มี you ก็ใส่เข้าไปนะคะ รูปนะคะนี้สำคัญมากเพราะว่า ในเวลาที่เราไปเข้า final แล้วเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะกลับมาดูรูปของเรา เพราะว่าอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่ารูปของเราก็เป็นเหมือนตัวแทนของเราเนาะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงบอกว่าแบบ เออ ทำเรซูเม่ยังไงให้ได้เป็นมากกว่าเรซูเม่เนาะ ค่ะ age นะคะ height weight อะไรก็ว่าไปนะคะ marital status single นะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้เป็น curriculum vitae คือจริงๆ มันเป็น objective แหละของการที่จะเอาอันเนี้ยไปสมัคร แล้วเขียนโมไปว่าเออแบบทำไมเราถึงเอานี้มาทำสมัครทำอะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เป็น แนะนำเทคนิคการเขียนนะคะก็คือcompany เนี่ยจะ benefit อะไรจากเราบ้าง เรามีbenefit อะไรที่แบบ strength อะไรของเราที่จะ offer บริษัทได้นะคะ ต่อไปเป็น key strength นะคะ อันนี้ก็คือควรหา ประสบการณ์หรือว่า สิ่งต่างๆที่มัน relate กับ hospitality job นิดหนึ่ง หรือว่าทำให้เขารู้ว่าแบบเออเรา เคยไปเจอแบบ culture ใหม่ๆ มาแล้วระดับหนึ่งเคยปรับตัวมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ อย่างเช่นอันนี้เมย์ใส่อะไรลงไปบ้างก็คือเมย์ใส่เป็นแบบเออมีไปอเมริกามานะอะไรอย่างงี้ไปแลกเปลี่ยนมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบรู้จัก cultural awareness เราอะโชว์เขาว่าเราสามารถทำงานร่วมกับคน international ได้มากมาย แล้วก็ใส่ไปตอนมหาลัยเนี่ยอยู่เป็นแบบ volunteer club เนาะก็แบบทำตัวเป็นคนดีนิดนึงว่าแบบ มีการ organize คือเป็นแบบรอง president อะไรเงี้ยก็รู้จักการ organize เนาะแล้วก็แบบเป็น team player ที่ดีอะไรอย่างงี้เนาะเราก็ใส่เข้าไป หรือว่า key strength ก็บอกไปว่าเออเนี่ยเรื่องสุขภาพเราแบบฟิตมาก เพราะเราแบบเล่น weight training อะไรอย่างงี้ก็คือเหมาะสำหรับการทำงานนี้ เราพร้อมที่จะทำงานนี้ คือพูดง่ายๆ key strength เนี่ยบางคนอ่ะเขาก็จะใส่เป็นคำว่าแบบเออ team player นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือแบบเนื่องจาก แล้วแต่คนนะ แต่ว่าสำหรับเมย์เนี่ยเมย์ชอบที่แบบบวกเข้าไปด้วยว่า experience เราอะมีอะไรบ้างในอดีตเนาะ ต่อไปนะคะเป็น section ของ education นะคะ ก็คือใส่หมดเลยเรียงลำดับตั้งแต่ ใหม่ล่าสุดนะคะ จนกระทั่งเป็นของเก่าคือแบบ high school หรืออะไรก็ตามนะคะ ง่ายมาก แล้วก็อันดับต่อไปคือเป็น work experience นะคะ ถ้า เคยทำพนักงานประจำมาก่อนก็ให้ใส่ไปว่า เหมือนกันจาก ลำดับที่แบบ เป็นงานที่ recent มากที่สุดถึงเก่าสุดนะคะ ก็คืออย่างเช่นอันนี้เนี่ย ก็ใส่ไปว่าเท่านี้ถึงเท่านี้ทำอะไร แล้วก็มาดูกันอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นเซลล์ใช่ไหมคะ เราอาจจะใส่นิดนึงว่าเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 อันนี้ต้องเรียงลำดับparaphrase นะคะ ให้ดี เป็นแค่หนึ่งประโยคที่แบบเขาเข้าใจเลยอะ เนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้ลองไปฝึกเขียนกันดู เขียนยังไงให้แบบเข้าใจภายในหนึ่งบรรทัดแล้วก็กระชับนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนกัน ที่ไหนอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย part time นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใส่เป็น experience ในมหาลัยก็ได้ว่าแบบทำ volunteer club มาทำ อะไรอะ club ต่างๆมาอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แบบเราทำหน้าที่ role เป็นอะไรแบบเป็นประธานนักเรียน เป็น ผู้จัดอีเวนต์อะไรแบบนี้ก็ใส่ลงไปนะคะสำหรับ CV ของเมย์นะคะ อันนี้คือ บอกเลยว่ามีแค่หน้าเดียว แล้วก็จบแค่นี้นะคะสำหรับบางคนเนี่ย ถ้าเกิดมีที่เหลือเขาจะใส่ตรงเนี้ยเป็นreference นะคะ ก็อาจจะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าคนที่เคยสอนเราแล้วเขารู้ว่าเราอะทำงานดีเขาเป็น reference ของเราได้นะคะ ก็ให้ใส่ลงไปข้างล่างก็ได้นะคะเกิดว่าไม่มี reference นะคะ หรือว่าไม่ได้สะดวกใจที่จะใส่ใครเข้าไปก็ไม่ต้องใส่ข้างล่างก็ได้นะคะ เป็นแค่ optional เท่านั้น
เป็นไงบ้างคะ บอกแล้วว่าง่ายมากเลย แต่สิ่งที่ สำคัญเนี่ยคือควรที่จะใช้ เป็นอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ 1 เรื่องของฟอนต์ขอให้เป็นฟอนต์ที่เป็นคลาสสิกแล้วก็ ไม่เป็นฟอนต์เล่นๆอ่ะไม่ใช่เป็นฟอนต์แบบเกลียวตัวเขียนอะไรเงี้ยคือมันอ่านแล้วอาจจะไม่ได้สบายตานะคะ ตัวเข้มตัวหนาอันนี้เราใช้ได้ ใช้ในตอนที่ emphasize ว่าแบบเราเคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศมา หรือว่าเราเคยเป็น ประธานนักเรียนอะไรแบบนี้คือใช้ตัวหนา เน้นย้ำให้เขาเห็นได้ชัดว่าโอ้ you เคยไปแบบอยู่อเมริกามาหรือ you เคยไปออสเตรเลียมาอยู่ไป high school ที่ออสเตรเลียมาอะไรแบบนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นตัวฟอนต์นะคะแล้วก็เป็นตัวความยากง่ายของการอ่านเนาะ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ กระดาษนะคะ อย่างที่เมย์เคยเน้นย้ำไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ไปดูกันเลยว่าเมย์อธิบายว่ายังไงเรื่องของกระดาษนะคะ ขอย้ำว่าให้ปริ้นออกมานะคะเป็นสีนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกระดาษเนี่ยก็คือควรเป็นกระดาษแข็งที่มากกว่า 80 กรัมนะคะ เหตุผลทำไมนะคะ ไปดูลิงก์นี้ได้เลยนะคะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ มีอะไรสงสัยรบกวน ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคิดก่อนว่ามีอะไรตกหล่นหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้ทำเรซูเม่นี้นานมากแล้วนะคะ แต่จำได้ว่าตอนแรกๆที่สมัครเนี่ย Edit เยอะมากค่ะ เป็นมากกว่า 50 เวอร์ชันค่ะ แต่ก็จะคงความแบบสไตล์ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันดูเป็นแบบ professional แล้วก็ คือมันอ่านง่ายแล้วมันก็แบบคลาสสิกนะคะ วิธีการเขียน keyword เนี่ย เราต้องให้มันตรงประเด็นอะเหมือนแบบอาจจะแบบมีเป็น keyword อันแรก แล้วก็อาจจะเขียนขยายความ ว่าแบบสมมติว่าเราจะเขียนว่าkey strength ของเราคือ team player แล้วก็ขยายความนิดนึงว่าแบบทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็น team player แต่ว่าแบบสั้นๆ แล้วก็หนึ่งประโยค เช่นแบบฉันเคยทำร้านเป็นบาริสต้าที่Starbucks แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มี colleague ที่ฉันต้องทำงานร่วมด้วย team player ฉันก็เลยแบบเรียนรู้ที่จะแบบ pick up มาจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็วิธีการยื่นเรซูเม่นะคะ ได้บอกเอาไว้เหมือนกันในวิดีโอที่ผ่านมา ยังไงกลับไปดูได้เลยนะคะ เมย์ได้พุทใส่สารบัญไว้ให้แล้วนะคะ เป็นยังไงคะบ้างคะวันนี้ง่ายมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดตรงไหนเนี่ย ให้คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ หรือว่าส่งอีเมลมาให้เมย์ดูก็ได้ เดี๋ยวเมย์ช่วยดูนะคะก็พบกับเมย์อวบได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากเลย สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ChubbyHappyCrew นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะ